มันมีวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ค่อนข้างจะงงๆนิดนึงเพราะว่าเขาเนี่ยก็จะมีรูปแบบการแก้โจทย์ใช่ไหมถ้าเราสามารถเอาเลขไปใส่ในการแก้สมการได้เนี่ยมันจะง่ายขึ้นมากว่าตัวนี้แทนด้วยอะไรหายังไง ซึ่งพิธีกรเนี่ยก็ได้รับอนุญาตให้นำโทรศัพท์เข้าห้องสอบโดยการอนุญาตจากพิธีกรเองไม่ได้อนุญาตจากครูแต่อย่างใดแต่ว่าที่นี้ที่นั่งของพิธีกรเนี่ยมันดันอยู่ติดกับเสาซึ่งมันบังหน้าอาจารย์อาจารย์ก็เลยแบบพยายามจะแง้มดูพิธีกรอยู่หลายรอบว่าพิธีกรเนี่ยโกงไหมแต่ด้วยความพิธีกรเนี่ยเป็นเด็กหน้าซื่อใจเสือมากๆหน้าตาน่ารักช่วยงานอาจารย์เป็นประจำยิ้มแย้มแจ่มใสแถมเป็นเด็กกิจกรรมอาจารย์ก็เลยไม่ได้สนใจ้แล้วก็รู้สึกว่าการนั่งตรงนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการสอบของพิธีกรจนกระทั่งพิธีกรเริ่มที่จะเอามือไปกดที่ปุ่มข้างๆโทรศัพท์แล้วแสงสว่างก็วาบออกมาพิธีกรเห็น
เออ อ๋อ อืม โอ อ้อ
หนทางแห่งการรอดในครั้งนี้แต่จะรอดคนเดียวมันก็ไม่ได้เพราะว่าอีกสามคนข้างหลังมันเห็น
เออ อ๋อ ต้องมีการเผื่อแผ่
ณตอนนั้นเนี่ยเพลง The Avenger เนี่ยขึ้นมาในหัวเลยพิธีกรก็เลยเดินขึ้นไปหาอาจารย์แล้วถามอาจารย์ด้วยเสียงเงียบๆว่า อาจารย์คะ หนูน่ะอยากได้กระดาษคำตอบอะค่ะกับกระดาษทดอาจารย์ก็ให้มาทีนี้นี่ก็เอากระดาษคำตอบอีกอันนึงเนี่ยมาใส่คำตอบของตัวเองที่ตัวเองเขียนเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็นั่งไปสักพักหนึ่งอ๋ออาจารย์คะขออนุญาตค่ะซีน่าคิดว่าโจทย์ข้อนี้มันผิดอะค่ะ
อืม
และอาจารย์ก็ถามว่าเอามาให้ดูหน่อย
อืม
แล้วอะที่ลุกนั่นแหละก็เลยหยิบกระดาษคำตอบไปสองอันแบบซ้อนกัน
โอ้
แล้วก็
โอ้โฮ
แซงทำตกแล้วก็แซงว่าเก็บขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเราปัดกระดาษคำตอบอีกอันหนึ่งไปใต้โต๊ะเพื่อนแล้วเพื่อนก็แซงว่าช่วยเราหยิบแต่จริงๆแล้วเขาหยิบใบนั้นอะไปถูกแล้วและระหว่างที่เราหันหลังใช่ไหมแล้วเขาก็เอาใส่ใต้โต๊ะนี่ก็เดินไปหาจารย์แล้วก็ตรงนี้ค่ะจารย์เอาก็ไม่ผิดนี่ซีน่าเอาหรอคะหนูไม่รู้อะค่ะก็นึกว่าผิดแล้วก็เดินกลับมาที่โต๊ะแล้วถามว่าจะทำลายหลักฐานโทรศัพท์ยังไงก็แค่เปิดเพลงให้เยอะที่สุดแล้วปิดความหน้าเอาไว้จนกว่าแบตจะหมดแล้วพออาจารย์มาตรวจใต้โต๊ะถ้าเขาเจอโทรศัพท์เราก็จะบอกเขาว่าอ๋อแบตมันหมดค่ะมันใช้ไม่ได้ค่ะอาจารย์
เออ อันนี้หนังเจมส์บอนด์เปล่าคะเนี่ย แยบยลขนาดนี้
ตอนที่คนบอกว่าอันเนี้ยการทำอย่างเงี้ยมันโกงนะมันไม่ดีพิธีกรสวนกลับไปเลยว่าทำไมมันจะไม่ดีในเมื่อตัวของฉันได้ประโยชน์แต่มันไม่ดีเพราะเธอไม่ได้ประโยชน์ใช่ไหมล่ะนะ
โอ้โฮ อ๋อ
ใช่
คำคม